สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ร้อยหกกูรูทอล์คค่ะพบกับดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผล ทางสถานีวิทยุครอบครัวข่าวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ค่ะ เราจะมาเปิดมุมมองความคิดกับสุดยอดกูรูของวงการค่ะ แล้วก็วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะกับนักคิดนักพูดนะคะ อาจารย์วสันต์พงศ์สุประดิษฐ์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับอ่าเป็นสุดยอดของวงการต้องระบุว่าวงการอะไร <laughs> ไม่ใช่วงการมวยแน่
<laughs> ไม่ไม่ใช่วงการนักพูดของเรานักคิดของเรานะอาจารย์คะตอนนี้นะหลายๆคนบอกว่าเราเลิกเอ่อ
<laughs> อ๋อ อ๋อ ครับ
work from home กันแล้ว เรากลับมาทำงานเหมือนกับก่อนโควิดพอกลับมาทำงานก่อนเหมือนก่อนโควิด
อืม ครับ
ก็จะเจอปัญหาเรื่องโอ้โหเวลามันแน่นเพราะอยู่บนถนนก็รถติดแล้ว
อืมอืมอืม
ลำบากจังเลยทำงานได้น้อยกว่าที่ต้องการนะอาจารย์
ครับครับเพราะฉะนั้นคิดว่าจะบริหารชีวิตยังไงใช่ไหม
ถูกต้อง
อ๋ออ๋อ
อืม
คือคือถ้าเป็นเรื่องนี้มันมันคงต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเหมาะสมของสถานการณ์นะ
ค่ะ
หลายบริษัทก็ไม่คิดว่าจะจะสามารถให้คนทำงานที่บ้านได้แต่พอสถานการณ์มันบังคับจากโควิดมันพอเอาเข้าจริงก็ทำได้
อ่า อืมใช่ใช่ใช่
มันก็ทำได้นะแล้วก็พอพอทำได้ก็ทำได้ดีด้วยพอมาตอนนี้มีบางบริษัทพอเริ่มทำได้แล้วก็ให้คนเริ่มเข้าบริษัทบ้างคนก็เริ่มชักไม่ชินอ่าชินอยู่บ้านอ่าชินอยู่บ้าน
อืม <laughs> เคยชินกับการอยู่บ้านโอ้เอาเอาเอาอืม
ก็เลยก็เลยอาจจะเป็นอย่างนี้ทีนี้ทีนี้มันมันคงไม่ไม่หลายบริษัทให้คนเข้าบ้างเนี่ยเริ่มไม่ใช่เรื่องว่าเนื้องานไม่ได้แล้วล่ะเพราะนี่
ค่ะ
work from home เขาก็สามารถเนื้องานยังไปได้แต่เขามีความรู้สึกว่ามันมันห่างเหินไป
อือหือ
มันควรจะเข้ามาเห็นหน้าเห็นตาใกล้ชิดกันบ้าง
ใช่
อะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยผสมผสานโดยที่ไม่ต้องมาทุกวัน
อือหือ
มาเพียงเพียงสัปดาห์หนึ่งวันหรือสองวัน
ค่ะ
หรือสามวันอะไรอย่างนี้นะ
อ่า
ซึ่งก็ก็ระบางบริษัทเนี่ยเขาเริ่มรู้แล้วว่าเออพอพอมันเป็นอย่างเนี้ยเขาก็สามารถลดพื้นที่ลงได้ไม่ต้องไปเช่าที่เพิ่มไม่ต้องเช่าที่เหมือนเดิมจากเดิมก็อาจจะเช่าที่ไว้สักพันตารางเมตรเฮ้ยตอน
อืม อ๋อ
work from home พนักงานแทบจะไม่ได้มาเลยเนี่ยเขาก็สามารถลดลงมาเช่าเหลือเพียงห้าร้อยตารางเมตรก็ได้เพราะเพราะคนสามารถสลับกันมาได้
ค่ะ สลับกันมาอืม
อะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
มันมันก็ทำให้คนพ้นพบโอกาสหลายอย่างในการที่จะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานดีขึ้นแล้วคนก็เริ่มที่จะบริหารตนเองเนี่ยดีขึ้นในการที่จะทำงานให้มันเร็วขึ้นมากขึ้นเหมือนอย่างที่เราเคยคุยกันคราวก่อน
ค่ะค่ะ
เนี่ยเพราะฉะนั้นจะเราจะเรียกว่าการบริหารเวลาก็อาจจะไม่ใช่นักเพราะว่าเวลามันก็เท่าเดิมแหละเราไปบริหารมันยังไงมันก็คงไม่เร็วขึ้นหรือช้าลง
ฮะฮะ
เราบริหารงานของเราหรือบริหารตัวเราเองดีกว่าให้ทำยังไงให้มันทันเวลา
บริหารตัวเราเองอืม ฮะ
พอดีเวลาหรือมันมันเร็วกว่าเวลาอะไรเงี้ยอย่างนั้นมากกว่า
ค่ะ อย่างบริหารเวลานะคะคุณผู้ฟังอาจารย์ประสานปุ๊กเคยได้ยินบางท่านเขาบอกคุณต้องมี list
อืม
ว่า tomorrow คุณจะทำอะไรอ่า
ก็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 ดีฮะผมผมก็เห็นด้วยนะก็ช่วยได้แต่นั่นต้องว่านอกจากคุณจะรู้ว่าพรุ่งนี้ต้องทำอะไรคุณต้องมีก็ต้องมีจุดหมายใหญ่ก่อน
ช่วยได้ไหมคะอาจารย์ อืม เป้าใหญ่ก่อนอ่า
ใช่อย่างเช่นเรามีเป้าใหญ่สุดในชีวิตก็คือเป้าหมายในชีวิตคุณอยากเป็นอะไรจะทำอะไรใช่ไหมอย่างปุ๊กตั้งบริษัทนี่ก็ต้องมีเป้าหมายใหญ่ว่าบริษัทจะไปถึงไหนในสามปีห้าปีโอเคมันไม่ต้องตั้งยาวๆหรอกแต่มันต้องมีเป็นเป็นเป็นคร่าวๆไว้ว่าสามปีห้าปีอยากให้ไปถึงไหน
ค่ะ อ่า อ่า
ตัวเป้าก็อาจจะวัดจากยอดขายก็ได้
ค่ะ
จากยอดเงินก็ได้หรือวัดจากยอดเงินส่วนใหญ่ก็ต้องวัดจากยอดเงินอยู่แล้วหรือวัดจาก
อ่า วัดยอดเงินยอดเงิน มันง่ายสุด
วัดจากเนื้องานวัดจากการข้ามหรือขยายไปทำธุรกิจเพิ่มก็ได้ค
อ่าอ่าอันนั้นก็มี
ือเงินบางทีมันอาจจะเท่าเดิมแต่ว่าเขาจะต้องทำธุรกิจเพิ่ม
เปิด business ใหม่อืม
เพราะบางทีไอ้ไอ้ไอ้รูปแบบเก่าๆมันมันมันสมมติคุณทำไว้ห้าร้อยล้านอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทำแบบเดิมๆมันชักไม่ได้แล้วเพราะสถานการณ์เปลี่ยนไป
อือหืออือหือ
ถ้าทำแบบเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยเนี่ยมันอาจจะไม่ถึงละใช่ไหมมันก็ต้องต้องทิ้งบางอย่างทำบางอย่าง
ค่ะ อ่า
ใช่ไหมมันก็มันก็คือต้องปรับเปลี่ยนงานเพราะฉะนั้นเพื่อรักษาให้ได้ห้าร้อยล้านเนี่ยมันก็จะต้องบริหารให้เป็น มันก็อยู่ก็อยู่ในข่ายของการบริหารงานเหมือนกัน
อย่าง อ่าบางทีเรามานั่งดูนะคะคุณผู้ฟังอาจารย์วสันต์ปุ๊กมานั่งดูบางทีมีสิบงานที่บริษัททำอยู่แล้วก็ดูโอ้โหไอ้นี่มาจิ้นน้อยมากเลย
ครับ
<laughs> กำไรน้อยมากแต่ใช้เวลาเท่ากับอีกสี่ห้างานเลยเราก็อาจจะต้องยอมอย่างที่อาจารย์ว่ายอมยอมลดมันไปตัดมันออกไป
อืมอืม ใช่ ใช่เพราะเพราะงานประเภทนี้บางทีมันจำเป็นต้องทำเพราะว่ามันมันเพื่อเพื่องานใหญ่ข้างหน้า
อ่าอ่า
สองเพื่อสายสัมพันธ์
ก็มีได้ประโยชน์อย่างอื่นใช่ไหมอาจารย์
อ่าสาม เออเออใช่แต่นั่นหมายความว่ามันมันก็จะต้องไม่ได้ไม่ได้ไม่ขาดทุนเพราะถึงมันจะทำเพื่อเพื่อเพื่อผลประโยชน์ข้างเคียงอื่นๆแต่ถ้าขาดทุนอยู่ตลอดมันคงไม่ได้
อ่า อือหือ
สองก็คือว่าโดยโดยโดยงานอื่นๆมันจะต้องไม่มีงานอย่างนี้ยมากเกินไป
อ่า
อ่าเพราะว่าคนทำธุรกิจถ้ามีงานประเภทกำไรน้อยเนี่ยมากเกินไปมันจะใช้พลังงานเหนื่อยไป
แล้วมันจะอาจจะไม่รอดอาจอาจจะโตช้าอย่างนั้นเหรออาจารย์
อ่าใช่ใช่ใช่แล้วแล้วบางทีมันจะอย่างนี้มันจะไม่ได้ทำมันจะไม่ได้ทำสิ่งที่มันต้องทำถ้าเห็นโอกาสเพราะคุณจะไม่มีเวลาไปทำมัน แล้วไม่มีเวลาไปหามันด้วยคือบางทีถ้าเห็นแล้วยังพอว่าใช่ไหมพอเห็นโอกาสปั๊บเราจะทิ้งบางอย่างได้แต่การที่เรายังไม่เห็นแต่เราต้องปล้ำทำกับสิ่งที่ที่กินเวลาเราไปตั้งเยอะเนี่ยมันทำให้เราไม่มีโอกาสเห็นหรอกเพราะมันมันมันเมาหมัดทั้งวันอ่ะ
อืม อ่า อ
อันนี้แหืละ
ม
อันนี้แหละฉะนั้นคนที่เป็น ซี อี โอ หรือคนที่กลุ่มบังเหียนองค์กรเนี่ยถึงต้องมีวิสัยทัศน์
ค่ะ
เขาถึงเขาถึงต้องต้องคนพวกนี้ถึงต้องงานเขาก็ต้องคิด ต้องคิดต้องมองเขาถึงมีเรื่องเล่าไงครับว่าบางทีคนเขาจะฝรั่งเนี่ยเขาจะต้องไปซื้อซื้อซื้อสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงใช่ไหม เพื่อเขาเอาฝรั่งเขาถือนะเขาจะดูว่าคุณเป็นคนที่น่าคบไหมเขาจะดูว่าหนึ่งคุณเลี้ยงสัตว์อะไร
อืม อ๋อ
สองคุณฟังเพลงอะไร
อ๋อเหรอ
สามคุณปลูกต้นไม้เปล่าถ้าคุณมีสามสิ่งนี้เขาก็จะประมาณว่าคุณพอมีความเป็นมนุษย์คืออ่อนโยน
อ่า เออคบได้อืม
ใช่ไหมทีนี้เออมันมีอยู่คนหนึ่งหมาเพิ่งตายไป
อ่า
ทีนี้มันจะมีนักธุรกิจมาจัดปาร์ตี้ที่บ้านฝรั่งเขาชอบมีปาร์ตี้ที่บ้านไงเอาตายแล้วเขาไม่มีสัตว์เลี้ยงเลย
ใช่ใช่ใช่ อืม
เพลงที่ฟังพอพอโชว์ได้
อ่าอ่า
นะฮะ ส่วนเขาก็มีไอ้ไอ้ต้นไม้ใบหญ้าพอให้โชว์ได้แต่สัตว์เลี้ยงหมาเพิ่งตายไป
ก็ต้องรีบไปหามา
ต้องไปหามาทีนี้จะหาส่งเดชก็ไม่ได้เพราะมันไม่กระทันหันใช่ไหม
อือฮึ
ไปเอาหมามาอีกก็ไปกัดเขาเป็นเรื่องอีกไง
เออยังไม่เชื่องอืม
ไม่เชื่อง ก็เลยไปที่ร้านไอ้ขายสัตว์ที่สำหรับเนี่ยก็ไปเห็นในร้านค้าก็มีนกขายนกก็เจอเจอก็ปรึกษาเขาบอกคุณซื้อนกสินกเนี่ยฝึกมาดีแล้วมันช่างพูดช่างจา เราเราเราเอาไปโชว์ได้เลย ไอ้ชายคนนี้ก็สังเกตเห็นเอ๊ะ ไอ้นกสามตัวเกาะอยู่นะไอ้ตัวซ้ายเท่าไหร่บอกตัวซ้ายเนี่ยประมาณห้าร้อยเหรียญบอกมันดียังไง
ค่ะ อืม
โอ้มัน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 พูดคล่องมันพูดยิ่งภาษาธุรกิจภาษาอังกฤษมันคล่องมากนะและตัวขวาตัวขวานี่ประมาณพันเหรียญบอกตัวขวานี่ทำไมแพง
อืม เออ
อ๋อมันพูดภาษาจีนกลางได้
โอ
ตอนนี้ธุรกิจ้มันเริ่มไปทางนั้นเพราะฉะนั้นถ้าแขกมาบ้านคุณก็ต้องชอบมันแน่ถ้าถ้าแขกของคุณเป็นนัก
อืม อ่าอ่า
ธุรกิจที่ทำข้ามประเทศ
อ่าอ่า
บอกไล่ตัวกลางนั่งสับประงกหลับอยู่เนี่ยตัวเท่าไหร่
อ่า อ่า
อันนี้ไอ้ตัวนี้ต้องสองพัน
อ้าว
สองพันเหรียญบอกมันไม่ทำอะไรเลย
ทำไมแพงจัง
นั่งสับประงกอยู่
เออ
บอกมันดียังไงไอ้คนขายบอกมันดียังไงผมไม่รู้เหมือนกันแต่ผมสังเกตนะเวลาไอ้สองตัวซ้ายขวานี่มันจะพูดอะไรมันต้องบอกว่าขออนุญาตครับท่านประธาน
อ่า <laughs> อ๋อ
เออมันเป็นมันเป็นนิทานเล่าในวงอาหารเออ
เออ ฮ่าฮ่า เออ
เขาก็แต่เขาสรุปดีเขาบอกว่านั่นก็แสดงว่าคนที่จะเป็น ซี อี โอ หรือประธานเนี่ยคือคุณไม่ต้องไปพูดมากหรือทำอะไรหรอก
อืมอืมอืมใช้สมองใช้สมอง
คิด นั่งฝันไป อ่าจะเห็นดูเหมือนสับประงกไปนะแต่คือต้องคิด
อืม
ต้องนั่งจับตามองเพราะฉะนั้น บุ๊กลองคิดดูท่านผู้ฟังลองคิดดูนะคนที่เป็นประมุขไม่มองทิศทางบริษัท
โอ้ไม่ได้
ไม่รู้ว่าจะพาไปทางไหนเนี่ยแล้วมันมันจะมีมันจะทำให้ข้างล่างเขาไปทิศทางถูกได้ยังไง
อือหือ
เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงการบริหารเวลาเพื่อให้มันไปสู่เป้าหมายเนี่ยมันต้องเริ่มจาก ซี อี โอ ต้องมองเห็นว่าจะไปไหนก่อน
ค่ะเออ
อย่างว่าจะไปไหนก่อนพับถึงจะรู้ว่าแล้วจะไปยังไงจะใช้เวลายังไงใช่ไหมเพราะกฎของการบริหารเวลาหรือกฎของการบริหารงานเนี่ยนะมันมีอยู่ว่าอย่างนี้
ค่ะค่ะ
คือคุณอยู่ในโหมดไหนอะ โหมดอันนี้กฎพาเรโต้บุ๊กคงเคยได้ยินท่านผู้ฟังคงเคยได้ยินกฎพาเรโต้มีว่าคุณต้องทำส่วนน้อยให้ได้ผลมาก
อ่ะ
คุณอย่าไปทำส่วนมากแล้วได้ผลน้อย
ใช่
นะที่เขาเรียกว่ากฎยี่สิบแปดสิบหรือแปดสิบยี่สิบเป็นกฎที่เขาเรียกว่า
ยี่สิบแปดสิบอืมอืม
เนี่ย เพราะฉะนั้น กิจกรรมวันๆหนึ่งนี่เราอยู่ในโหมดไหนอะ เราทำอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันได้ผลถึงแปดสิบไหมถ้าเป็นอย่างนั้นแสดงว่าเราเหนื่อยไม่มากหรือถึงเหนื่อยมากแต่มันเหนื่อยเข้าเป้า
เออ โอเค
เพราะทำสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่เราต้องทำแต่รถปั้มอยู่
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหนื่อยมากเลย นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลานะสมมติเวลามีมีอยู่
ค่ะค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราทำแค่ยี่สิบมันได้ตั้งแปดสิบ
อือหือ
แต่เวลามีอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราทำตั้งแปดสิบว่าทำไมได้ยี่สิบเพราะเราทำอย่างไม่ฉลาด ทำอย่างไม่ฉลาดแบ่งงานไม่เป็น บริหารงานไม่เป็นวางแผนไม่เป็นกำหนดคือไม่รู้ว่าอะไรที่มันต้องทำเขาบอกนักบริหารนอกรู้ว่าอะไรต้องทำแล้วก็ต้องรู้ว่าอะไรไม่ต้องทำด้วย
อ่า
เพราะแค่คุณรู้ว่าอะไรไม่ต้องทำแล้วไม่ทำมันนะ
ค่ะ
ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยบางทีประสิทธิภาพในการทำงานก็เพิ่มขึ้นในทันตาเห็นเลย
ไม่ใช่งานเดียวหอบกันไปห้าหกคนลุมกัน
ถูกต้อง ถูกต้องแล้ว
ทั้งที่สามคนก็อยู่สองคนก็อยู่อืม
ใช่เนี่ยแหละเพราะฉะนั้นต้องต้องเลือกทำกิจกรรมที่มันเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของช่วงของเวลาเพื่อให้ได้แปดสิบอย่าไปทำกิจกรรมที่มันเป็นแปดสิบแล้วได้ยี่สิบที่เราจะรู้ได้ไงว่าอะไรเป็นยี่สิบหรือแปดสิบก็ขึ้นอยู่กับว่าหนึ่งคุณจะมีเป้าหมายยังไงล่ะ
ค่ะ อืม อ่าใช่
สองมีการประเมินผลไหมว่าแต่ละวันที่เราทำไปเนี่ยนะมันมันมันเข้าเป้าไหมเพราะเราผ่านไปวันวันหนึ่งเราต้องมานั่งนึกที่เราทำไปวันนี้มันเข้าไปสู่เป้าหมายไหม
อ๋อ อืม อืม
เนี่ยแล้วแล้วนอกจากยี่สิบ แปดสิบกับแปดสิบ ยี่สิบแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
มันก็นำไปสู่อีก step หนึ่งก็คือว่า ในในตารางของการบริหารงานเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีอยู่สี่ สี่บทบาทเสมอ
ค่ะ
หนึ่งเป็นเป็นงานที่เร่งด่วนและสำคัญ
อ๋อ
สองเป็นงานที่ไม่เร่งด่วนแต่สำคัญ
ค่ะ
สามเป็นงานซึ่งสำคัญเป็นงานซึ่งไม่สำคัญแต่เร่งด่วน
อือหือ
และสี่เป็นงานซึ่งไม่เร่งด่วนแล้วก็ไม่สำคัญ
โอ
เอาจริงๆมันอยู่ในสี่โหมดเนี่ยนักบริหารที่ดีต้องอยู่ในโหมดที่เกี่ยวกับความสำคัญทั้งนั้นจะเป็นสำคัญแล้วเร่งด่วนหรือสำคัญไม่เร่งด่วนก็ได้แต่ต้องเป็นเรื่องสำคัญ
้ ผู้บริหารรับผิดชอบไป
อ่าต้องแยกแยะระหว่างเรื่องสำคัญกับไม่สำคัญเป็น
โอ้ถ้าอย่างนั้นก็คือสมมุติว่าเราเอา list งานของบริษัทว่าบริษัทพวกเราต้องทำอะไร สมมุติอันนั้นเป็นงานรวมของทั้งบริษัท
ครับ
แล้วเราก็มาแบ่งกันเลยว่าเฮ้ยงานไหน อันนี้ผู้บริหารรับผิดชอบไป งานไหนเป็นฝ่ายนั้นฝ่ายนี้เป็นน้องฝึกงานก็ตามแต่ได้ไหมอาจารย์
ได้เพราะฉะนั้นมันมันมันถึงว่าคือผู้บริหารไม่ต้องทำทั้งหมดเขาถึงบอกกันบางทีถ้าผู้บริหารไปเหมาทำทั้งหมดเหนื่อยเนี่ยก็คือจะจะทำให้บางทีงานมันไปโหลดอยู่ที่เขาแล้วมันทำให้ไม่ได้ไม่ได้ทำงานสำคัญสำคัญ
นะ ประสิทธิภาพก็ลดลงด้วยอืม
ถูกต้องลูกน้องก็ทำก็ก็ก็ลูกน้องก็เลยอาจจะหนึ่งไม่ได้ไม่ได้ทำสิ่งที่มันต้องทำไงเพราะว่าไม่ได้มอบหมายลงไป
อ่า
เขาก็เลยต้องไปทำอะไรก็ไม่รู้ซึ่งเป็นงานไม่สำคัญเพราะเขาก็ต้องปกป้องตนเองหรือเขาไม่สามารถนั่งหลับได้อะเขาก็ต้องหาอะไรทำก็ได้รื้อโต๊ะมาแล้วก็เก็บเข้าไปใหม่เอาไม่งั้นนั่งเฉยๆก็ถูกไล่ออกอ่ะ
ค่ะ อืม <laughs> นั่งเฉยๆก็มีคำถามว่าเอ๊ะจ้างมาทำไมเออ
ใช่ไหม เออมันก็จะมีเหมือนที่เราเล่ากันนะว่าเนี่ยนอนจนเหนื่อยอ่ะนะ เอ็มดี
<laughs>
มาสะกิดบอกก็อย่าหักโหมตื่นมาพักผ่อนบ้างอ่าเนี่ยเราก็แซวกันอย่างเงี้ยใช่ไหม
จ้า <laughs> อ่า
คือมันก็ต้องทำยุ่งๆเข้าไว้ไงเพราะว่าก็ไม่มอบหมายมาให้ทำไงอ่ะ
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือบริหารเวลาไม่เป็นละ
อาจารย์แล้วอย่างบางทีเนี่ยโอ้โหงานพี่เต็มโต๊ะเลยพี่จะยุ่งอะไรได้ขนาดนั้นเราเราสมมุติเรามองเห็นนะนะเพื่อนร่วมงานบางคนนี่เราก็อยากจะช่วยเขา
คือเจ้าตัวเขาต้องเขาต้องไปแยกแยะนะ
อ่าฮะ
อะไรควรทำไม่ควรทำเขาเขาทำแต่สิ่งที่มันควรทำทั้งนั้น
อืม ค่ะ
ไอ้ที่ไม่ควรทำเขาควรต้องไม่ไม่ควรไม่ไม่ต้องทำ
อือฮึ
สองอะไรอะไรควรทำก่อนอะไรควรทำหลังเพราะบางทีมันไปกองอยู่เนี่ยคุณคุณจะรู้คุณต้องมาแยกแยะว่าอะไรก่อนหลัง
อืมอันดับแรกอะไรควรทำไม่ควรทำก่อนอันนี้ข้อหนึ่ง
อ่า อ่า
พอผ่านข้อหนึ่งข้อสองคราวนี้ดูว่า
ไอ้ไอ้ที่ไอ้ที่ควรทำเนี่ยอะไรก่อนหลัง
อ่าคราวนี้มาดูอันที่ต้องทำควรทำอะไรก่อนหลัง
แล้วพอรู้ว่าอะไรก่อนหลังก็ไปข้อที่สามก็คือว่าอะไรควรทำเองอะไรควรให้คนอื่นทำ
เออ
นี่ไง
โอเค
มันมันก็คืออย่างนี้เพราะฉะนั้นมันก็ต้องแยกแยะให้ออก
อืม ควรทำไม่ควรทำอะไรก่อนอะไรหลังและอันที่สามก็คือเราจะทำเองหรือคนอื่นทำได้ไหมอื
ครับ ถูกต้องใช่มันก็มันก็ประมาณนี้นะ
ม ค่ะ
เนี่ยมันก็มีรายละเอียดต่อไปอีกแต่หลักๆก็อยู่ที่สามข้อนี่แหละ
โอ
นี่นี่คือนี่คือการบริหารเขาเรียกว่าบริหารเวลาซึ่งจริงมันต้องเรียกว่าการบริหารผลผลงานหรือบริหารเขาเรียกว่าบริหารงานบริหารตนเองมากกว่าเพื่อให้ทำงานให้มันได้ประสิทธิภาพและประสิทธิผลตามเวลาที่มี
้ แสดงว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จส่วนมากก็คือเขาสามารถแยกแยะได้ว่าอะไร
เขาเลือกทำเรื่องสำคัญ
อ่าอะไรที่ต้องทำ
เขาเลือกทำเรื่องสำคัญกับงานกับชีวิตเขาไงฮะเราจะรู้ได้ไงว่าอะไรสำคัญก็ดูที่เป้าหมายคุณไง
อ่า
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอะไรที่แล้วก็แล้วแต่ที่มันทำไปแล้วมันไม่ก่อให้เกิดผลประโยชน์ทางธุรกิจไม่ก่อให้เกิดผลประโยชน์ทางด้านความสัมพันธ์ไม่ก่อให้เกิดผลประโยชน์ใดๆที่เรามีเจตนารมณ์ของบริษัทไว้เนี่ยมันเป็นงานไม่สำคัญทั้งนั้นแหละ
ค่ะ ปุ๊กเคยได้ยินมี พี่วิทย์สิทธิเวคินที่เป็นพิธีกรด้วยกันนะฮะแกเล่าให้ฟังแกเคยทำงานอยู่บริษัทแห่งหนึ่ง
อ่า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  เอาด็อกเตอร์วิทย์เนี่ย
อ่ะดรวิทย์แล้วแกบอกว่ามีผู้บริหารของแกแบบมาเช้ามากนะอาจารย์มาเช้าก่อนเวลาเข้างานแต่ตอนเย็นห้าโมงครึ่งปุ๊บเลิกงานกลับบ้านทันที
อืมอืม
นะฮะคือไม่มี overtime ไม่มีอยู่ยาวนะแต่ว่าระหว่างที่ทำงานฮะเวลาแบบเขาใช้อย่างเข้มงวดไม่มีแบบอู้ไม่มีเล่นเลยแล้วก็แล้วเวลาทำงานก็จะเต็มไปด้วยพลังอ่ะคือทำงานแบบ
อ่า
ทุ่มเทอะทำงานแบบเต็มที่สนุกกับงานร่าเริงสดใสงานได้งานอะไรเงี้ยพวกเราโอ้โหเขาทำได้นี่ก็สุดยอดเหมือนกันนะ
อืม ยอดเยี่ยมถ้าทำได้ยอดเยี่ยมฮะ
อ่าสุดยอดเออ
นั่นแหละนี่แหละนี่คือคุณไม่ต้องไปคือไม่ได้วัดจากการที่คุณหอบงานไปทำที่บ้านไม่ได้วัดจากการที่คุณทำงานวันละสิบสองชั่วโมงเปล่าเลยคือทำหกถึงแปดชั่วโมงตามตามเวลางานนี่แหละแต่ในเวลางานคุณทำให้เต็มที่
อืม อ่า อ่า ได้งานเท่ากับคนทำสิบสองชั่วโมงเหรออาจารย์
ถูกต้องฮะนี่แหละนี่คือการทำงานในสิ่งที่มันสำคัญจริงๆไม่ไม่ไม่ไปเสียเวลาทำสิ่งที่ไม่สำคัญ
อื ม นี่เห็นด้วยนะคะคุณผู้ฟังเคล็ดลับนะที่อาจารย์วสันต์พงศ์สุขประดิษฐ์บอกเรานะในเรื่องของการบริหารงานก็คือหนึ่งอะไรควรทำไม่ควรทำ
อันนี้ ครับ
สองพอได้แล้วว่าอะไรควรทำไปดูซิอันไหนก่อนอันไหนหลัง
อ่า
และสุดท้ายก็คือคุณต้องทำเองไหม
อืม
ให้ผู้แทนให้คนอื่นทำได้ไหม
ใช่
โอ้โห
แล้วมันจะเลยไปถึงว่าถ้าคุณจะให้เขาทำคุณก็ต้องไปโค้ชเขานะ ต้องแอสไซงานต้องฝึกสอนอันนี้ก็ไปว่าอีกทีนะเอาหลักๆแค่นี้ก่อน
อ่าสอนอืม ก็ ได้นะเดี๋ยวหัวข้ออื่นเราไปคุยกันอื่นวันอื่นต่อนะวันนี้ขอบคุณอาจารย์วสันต์พงศ์สุประดิษฐ์ค่ะสวัสดีค่ะการทางพิเศษแห่งประเทศไทยกระทรวงคมนาคมดำเนินการปรับปรุงระบบเก็บค่าผ่านทางพิเศษอัตโนมัติ
อ่า ครับผม ยินดีครับยินดีครับ
อี ที ซี ด่านดินแดงทางพิเศษเฉลิมมหานครและทางพิเศษฉลองรัฐโดยจะปิดเบี่ยงจราจรช่องทางแปดตั้งแต่วันที่ สี่ถึงหก พฤศจิกายนเวลา ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไปทั้งนี้การทางพิเศษแห่งประเทศไทยได้มีการติดตั้งป้ายเตือนก่อนถึงพื้นที่ดำเนินการและติดตั้งป้ายสัญญาณต่างๆป้ายประชาสัมพันธ์การเบี่ยงการจราจรพร้อมไฟวับวาบเพื่อให้สัญญาณแก่ผู้ใช้ทางพิเศษทราบล่วงหน้าการทางพิเศษแห่งประเทศไทยต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้และขอความร่วมมือผู้ที่ใช้เส้นทางบริเวณดังกล่าวโปรดสังเกตป้ายเตือนสัญญาณจราจรต่างๆและปฏิบัติตามเครื่องหมายจราจรอย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้บริการทางพิเศษหากมีข้อร้องเรียนแจ้งเหตุหรือข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์กรุณาแจ้งได้ที่ศูนย์บริการข้อมูลผู้ใช้ทางพิเศษ Access Call Center หนึ่งห้าสี่สาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง